ผู้ไม่รู้ปฏิจจสมุปาทยังมีหน้าที่ต้องบำเพ็ญโยคะดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งชรามรณะซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะซึ่งข้อปฏิบตัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะตามที่เป็นจริงขอพึงบำเพ็ญโยคะ เพื่อให้รู้ในชรามรณะในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะในความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะในข้อปฏิบตัติเครื่องทำสัตว์ให้หุุถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะตามที่เป็นจริงดังนี้ในกรณีแห่งบทว่าชาติภพอุปาทานตันหาเวทนาภาษะสลายตนะ นามรูปวิญญาณก็มีคำจัดอย่างเดียวกันกับคำจัดของบทว่าชาราโมรณะข้างบนนี้ตรงกันทุกตัวอักษรต่างกันแต่ชื่อของสิ่งที่หยิบขึ้นพิจารณาจนกระทั่งถึงบทสุดท้ายอันเกี่ยวกับสังขารดังที่มีอยู่ต่อไปข้างล่างนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งสังขารทั้งหลายซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขารซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำศาสตร์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารตามที่เป็นจริงเขาพึงบำเพ็ญโยคะเพื่อให้รู้ในสังขารทั้งหลายในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขารในความดับไม่เหลือแห่งสังขารในข้อปฏิบัติเครื่องทำศาตร์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารตามที่เป็นจริงดังนี้